So you remember we lost the time. See you remember part of my side, and just the only one what I should treasure for you.
ภารกิจสำเร็จ เจ้าโง่พวกนั้นกินเหยื่อแล้ว
แน่ใจเหรอ
แน่สิ ฉันไม่ได้โง่แบบเธอนี่
จะมาพูดก็มาพูดตรงหน้าดิ อย่าขี้ขลาดเอ้ย คานไปมากับปืนนั่นทั้งวัน อยากรู้จริงๆว่าวันๆเธอทำประโยชน์อะไรบ้าง วะ หน่อยใหญ่เบือกนี่ เมื่อกี้ตั้งใจเล็งฉันใช่ไหม ลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันอัดให้น่วมเลย
พอสักทีเธอทั้งสองคนเลิกทะเลาะกันได้แล้ว ได้เวลาเอาจริงแล้วนะ
แต่
ฉันบอกว่าให้เงียบไง ไม่เข้าใจที่ฉันพูดเหรอ
เออ ก็ได้
ทำแบบนี้จะไม่เป็นอะไรแน่เหรอ นี่มันแย่มากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ธุรกิจก็เป็นแบบนี้แหละ บางทีพวกนั้นอาจจะมองออกตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าพวกเขาต้องเกลียดเราที่ทำแบบนี้ เธอลืมเป้าหมายของเราไปแล้วเหรอ
แต่ว่ามัน
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย พอจบภารกิจนี้ เดี๋ยวเราก็ได้รับใบอนุญาตแล้วล่ะ ในที่สุด พวกเราก็ไม่ต้องลำบากสักที
ฉันพบวัตถุ corrupt คลาสสามที่คิดว่าเป็นแกนคอร์รัปชันแล้ว พวกหลงฝูงส่วนใหญ่ถูกจัดการไปหมดแล้ว ได้เวลาบุกเข้าไปแล้วล่ะ
โอเค เสี่ยวหลิน ออกจากจุดซุ่มยิงแล้วมากับพวกเราเลย คราวนี้เราจะตกปลาตัวใหญ่กัน หน่วยออเริ่มออกล่าได้ ยูจิน อดทนไว้
หน่อยเจ้านี่ เจ้านี่มันดื้อด้านชะมัดเลย
ยูจิน อดทนไว้ และพยายามตัดกำลังมันให้มากที่สุด ไม่ว่ายังไงก็ตาม
หน่อยเจ้านี่ เจ้านี่มันดื้อด้านชะมัดเลย
โซบิน ยิงสนับสนุน ปิดเส้นทางหลบหนีซะ
ได้เลย ยา
เสี่ยวหลิน พร้อมปิดฉากหรือยัง
เกือบแล้วค่ะ หัวหน้า
เอาละ ยิงเลย
สำเร็จไหม
เราจัดการมันได้หรือยังอะ
กำลังตรวจสอบสัญญาณชีพของวัตถุคอรัสคาสาม มันตายแล้วล่ะ ยอดมาก
เยี่ยม เจ๋งเป้งไปเลย
Yes! เออเมื่อกี้ทำได้ไม่เลวเลยนะ สำหรับคนระดับเธอน่ะ
ฮะ เธอก็ใช้ได้นี่ สำหรับคนตัวเท่าเธอน่ะนะ เอาเป็นว่าให้สักเจ็ดเต็มสิบก็แล้วกัน
ยอดมากเลยทุกคน
ใช่แล้ว ทุกคนทำได้ดีมากเลย เจ้าตัวนั้นใหญ่มาก เราไม่ได้เจอเจ้าตัวแบบนี้ทุกวันหรอกนะ ฉันว่าเราได้อีเทอร์เนียมเพียบแน่ๆหลังจากเก็บงานเสร็จนะ
มี missed call จากศูนย์เพียบเลยฮะ
เราต้องจัดการเรื่องนั้นด้วยเหมือนกันนะ ยังไงซะภารกิจก็สำเร็จแล้ว เพราะนั้นคงบ่นอะไรไม่ได้มากหรอก นี่แหละ ความได้เปรียบของการออกภาคสนามล่ะ
ยอดเยี่ยมสมกับเป็นหัวหน้าจริงๆ
เราควรตอบพวกเขากลับไปหน่อยนะ
หืม นั่นอะไรนะ
มีอะไรเหรอโซบิน
มีอะไรบางอย่าง อยู่ตรงนั้น คนงั้นเหรอ
วัตถุคอรับเคลื่อนที่ช้าลงอย่างชัดเจนเลยครับ พวกนั้นทำลายแกนคอร์รัปชันได้แล้วสินะ
ก็น่าจะใช่แหละ หน่วยเฟนเรียเรียกห้องบังคับการ เจ้าพวกออลนั่นยังไม่ติดต่อกลับมาอีกเหรอ
ยังเลยค่ะ หน่วยออเงียบหายไปเลยอะ
รับทราบ ถ้าได้ข่าวอะไรก็บอกฉันด้วยนะ
รับทราบค่ะ เลน่าเลิกกัน ฉันก็ได้ยินข่าวลือมาเยอะ แต่ไม่นึกว่าจะแย่ขนาดนี้ตั้งแต่วันแรก พวกเขาทำแบบนั้นไปทำไมนะ
สำหรับคำถามของเธอ ฉันให้นางฟ้าตอบให้แล้วกันนะ
โอ้ไม่ต้องหรอกจ้ะ เธอไม่จำเป็นต้องตอบทุกอย่างที่ฉันพูดก็ได้
สายฟ้าแห่งถวยเทพตนสำแดงด้วยชา ตัวข้าผู้อาบด้วยลำแสงแห่งสวงสวรรค์
นางฟ้าที่เธอพูดถึงเนี่ยเป็นใครกันนะ
อืม นี่มัน ไพ่ใบนี้เป็นรางร้าย
เฮ้ย โคลอี้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่ามันเป็นแค่เรื่องงมงาย นี่เธอทำฉันเครียดตามไปด้วยนะเนี่ย อย่าทำแบบนี้จะได้ไหม
คำเตือน ตรวจพบการข้ามมิติที่ไม่ทราบที่มา
ฮะ อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงกัน จริงเหรอเนี่ย
อืม เป็นไงล่ะ เริ่มเชื่อในเรื่องงมงายบ้างหรือยังเอ่ย
โอ้ เออ ฉันขอโทษนะเออไม่ใช่สิ นี่ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นนะ หน่วยเฟนเรียโปรดทราบ เราพบวัตถุข้ามมิติที่ระบุเอกลักษณ์ไม่ได้ วัตถุดังกล่าวไม่มีการตอบสนองอย่างแน่ชัดว่าเป็นมิตรหรือศัตรูกำลังวิเคราะห์เอกลักษณ์จากรังสีคอร์รัปชัน มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นวัตถุคอร์รัปค่ะ
เข้าใจละ ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้กลิ่นพวกเราแล้วล่ะ
นั่นสินะครับ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ยู เจ โอ กำลังมุ่งหน้าเข้ามาด้วยความเร็วสูง กำลังเข้าสู่ระยะที่เรามองเห็นได้แล้วค่ะ
นั่น นั่นมันคนไม่ใช่เหรอ
เจ้านั่นเหมือนคนที่ไหนกันน่ะ ไม่ไหวเลยนะเด็กใหม่ เจ้านั่นน่ะคือ Shadow ปีศาจที่กินมือใหม่อย่างพวกเธอเป็นอาหารไงล่ะ
แชโดว์เหรอ
อะไรอีกล่ะเนี่ย นี่เธอไม่รู้อะไรสักอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ
เอ้ย
นี่ชิยุน เดี๋ยวนี้นายส่งเด็กใหม่ลงสนามโดยไม่สอนพื้นฐานอะไรสักอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันละผิดหวังในตัวนายจริงๆ
<laughs> แต่คุณเป็นคนข้ามปฐมนิเทศเอง เพราะว่ายุ่งมากไม่ใช่เหรอครับ
เออ เออเออช่วยไม่ได้นะ ที่จริงฉันทำแบบนั้นก็เพราะตั้งใจนะ เด็กใหม่ของเราจะได้เติบโตเร็วยิ่งขึ้น
ผมยังไม่ได้ถามอะไรสักหน่อยนะครับ
เจอแล้ว เธอมีกลิ่นเหมือนบ้าน ฉันเดินทางมานานเหลือเกิน
มันพูดได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย
หนาวเหลือเกิน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว พาฉันไปด้วยเถอะนะ พาฉันไปดี พาฉันกลับบ้านดี
อะไรกัน แรงกดนี่มัน ร่างกายของฉันขนลุกไปหมดเลย
เป็นราศีคอร์รัปชันที่รุนแรงจริงๆ ตอนมีชีวิตเธอคงจะเก่งน่าดูเลยล่ะ
นั่นสินะ ถ้าเป็นพวกกระจอกก็คงไม่มีทางได้เป็น Shadow ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
แชโดว์คืออะไรกันนะ วัตถุคอร์รัปชันงั้นเหรอ
โทษทีเรื่องปฐมนิเทศคงต้องเลื่อนไปอีกแล้วนะ เตรียมตัวเข้าปะทะ
내가
ฮะ ฮะ เธอเคยได้ยินเรื่องที่เขาเล่ากันหรือเปล่า ว่ามนุษย์เองก็กลายเป็นวัตถุคอรัปได้
มันเป็นแค่ข่าวลือนะ แต่ก็เคยได้ยินมาค่ะ
ถ้างั้นก็ง่ายเลย ถึงเรื่องนี้จะยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเราสัมผัสกับรังสีคอร์รัปชันปริมาณมากเป็นเวลานานเกินไป หรือบาดเจ็บสาหัสจากวัตถุคอร์รัป เรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ในบางครั้ง นี่คือคำถามสำหรับเธอ เมื่อคนธรรมดาถูกรังสีคอร์รัป พวกเขาจะกลายเป็นวัตถุคอร์รัป แล้วถ้าเคาน์เตอร์ถูกคอร์รัปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
พวกเขาก็จะกลายเป็นแชโดว์งั้นเหรอ
ใช่ ชื่ออย่างเป็นทางการของพวกมันก็คือ demon เจ้าพวกนั้นคือเคาน์เตอร์ที่ถูกคอร์รัป
เคาน์เตอร์ควรจะมีภูมิคุ้มกันคอร์รัปชันไม่ใช่เหรอ เพราะพวกเรามีพลังนั่น ก็เลยออกรบในมิติที่ถูกคอร์รัปได้
เธอคิดว่าเคาน์เตอร์คืออะไร
ได้ หมายความว่ายังไงกันนะ
ซูเปอร์ฮีโร่เหรอ หรือคนที่เกิดมามีพลังพิเศษ มีการนิยามมากมายเพื่ออธิบายคนที่มีความสามารถแบบเรา แต่จริงๆแล้ว ทำไมเราถึงเป็นเคาน์เตอร์ล่ะ
อ่า เพราะพวกเราไม่เป็นอันตราย เวลาที่อยู่ในที่ที่ระดับคอร์รัปชันสูง หรือไม่ก็ counterside เหรอคะ
ผิดแล้ว เป็นเพราะว่าเราสวมวอสตั้งหากล่ะ
วอชเหรอ
ใช่แล้ว เธอก็มีอันหนึ่งไม่ใช่หรือไง และวอสพวกนี้ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับเวลา ส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นแค่นาฬิกาธรรมดาธรรมดาเหมือนรูปลักษณ์ภายนอก
อุปกรณ์จับเวลา
ใช่ ทุกครั้งที่เธอต้านทานการคอร์รัปชัน ใช้พลังเหนือมนุษย์ ปล่อยพลังงาน หรือทำอะไรก็ตามที่ขัดต่อความเป็นจริง วอสจะเดินถอยหลัง แต่ถ้าเธอใช้คริสตัลอีเทอร์เนียม เติมพลังให้วอสมันก็จะเดินไปข้างหน้า ลองดูสิ ตอนนี้เธอ drive เข้ามาใน counterside เข็มก็เลยขยับทีละน้อยใช่ไหมล่ะ วอสกำลังวัดค่าพลังความเป็นจริงของเคาน์เตอร์ที่เธอมี พลังนี้มีชื่อว่า ซี อาร์ เอฟ และเธอกำลังใช้พลังนี้เพื่อต้านทานการคอร์รัปชันในมิตินี้ นี่ล่ะเป็นเหตุผลที่พวกเราถูกเรียกว่าเคาน์เตอร์ ขอถามอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดวอสนับถอยหลังจนถึงศูนย์
เคาน์เตอร์ก็จะกลายเป็นอาวุธคอร์รัปชันเหรอคะ
ยอดมาก เธอก็ไม่ได้หัวทึบเหมือนที่เห็นนี่ เคาน์เตอร์บางคนใช้พลังอย่างไม่ยั้งคิด และนั่นก็ทำให้มนุษย์กลายเป็นเหยื่อซะเอง เหมือนกับ demon ที่เราเพิ่งเจอนั่นแหละ
แสดงว่า ถ้าเคาน์เตอร์หยุดล่า พวกเขาก็จะกลายเป็นวัตถุคอร์รัปชันซะเองอย่างนั้นเหรอ
เมื่อวอสเริ่มเดินแล้ว เข็มของมันจะไม่มีวันหยุด ตลอดไป
ฉัน ฉันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะที่ได้รู้ในวันนี้ เธอเองก็ระวังตัวด้วยล่ะ
แล้วจะให้ฉันเชื่อเรื่องพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
โมโหอะไรขึ้นมาอีกล่ะ
ทำไมจะไม่โมโหเล่า ถ้าเราใช้พลังในฐานะเคาน์เตอร์ เราก็จะกลายเป็นวัตถุคอร์รัป ไม่เห็นมีใครบอกเรื่องนี้กับฉันเลย
เลิกงอแงได้แล้ว เธอเองก็โตพอที่จะรู้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าโลกใบนี้มันไม่ป้อนข้อมูลทุกอย่างให้เธอหรอกนะ
แต่ว่า
<laughs> พูดจาใจร้ายแบบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่มีเพื่อน ตอนแรกมันก็อาจจะเป็นเรื่องน่าตกใจอยู่หรอก แต่ไม่ต้องเครียดไปหรอกนะครับคุณมีนา มีเคาน์เตอร์มากมายที่ใช้ชีวิตยืนยาวและมีความสุข อย่างเช่นผู้บัญชาการที่น่ารักของพวกเรา พอแตกเนื้อสาวแล้วเธอก็ไม่แก่ลงอีกเลย
พวกคุณมันบ้า พวกคุณน่ะเสียสติกันไปแล้ว ทั้งๆที่รู้เรื่องนี้มาโดยตลอด ทำไมถึงยังสงบใจได้อยู่ล่ะ
หืม
พูดอะไรของเธอน่ะเด็กใหม่ เราก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องเจออะไรตอนที่เลือกเดินเส้นทางนี้ นี่คือความหมายของการรับวอส และใช้พลังในฐานะเคาน์เตอร์ นี่เป็นหนทางเดียวที่เราจะได้อุทิศชีวิตทั้งหมดที่มีเพื่อการต่อสู้ และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่คิดเสียดาย เอาล่ะ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน เธอได้วอสนั่นมาได้ยังไง แล้วทำไมเธอถึงตัดสินใจมาเป็นเคาน์เตอร์
เรื่องนั้น